เออเราบอก
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ทุกคนรอคอย มื้ออัน
ถามมันเนี่ยมันประจานหรือยัง
มื้อ
แสดงความยินดี
แจกเงินค่ะ คุณน่ะ
มาเบิ่งของแม่อันนี้เนาะอันนี้คือหมายถึงว่าก็ถึงมาเบิ่งมันมีการหักกันเกิดขึ้น
โอ้เปิ้ ตายไม่หอดการหักบาดนี้พี่น้องหอดการหักกันเกิดขึ้น
งานเนาะ
<laughs> เอาเจ้าขึ้นที่ยางกลับขึ้น
ซ่าหรือแบบหักตกฉากหรือว่าแก้วละ300ก็มีเด้
ว่าอัน300
แจ็คกี้บ่หมายถึงว่าทุกคนร่วมๆบ่ได้ว่าไปเด้
เออ
มีการหักเกิดขึ้นว่า
โอ้ย นะคะ
เอา เพื่อนแค่มาเอามันจะได้เสวนากันต่อ เพื่อนน้อง
นี่นะคะ
ตัวรับคนมูหรอ
ว้ายคอยเอาก้อนหมูแล้วเนาะคอยเอาแต่เพิ่นพิมพ์มาสั้นแล้วพุ่น
เอา
เออนี่แหละ
แกล่า3 หมื่น
ไปซื้อผักทุเรียนเด้อบ่นี้เด้อ เออเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักทุเรียนเพิ่นก็บ่กล้าซื้อ ไปขอเขางิ้มหนึ่ง100เขาก็บ่ขายให้เราแล้วว่า
ของพาเดียวกัน
นี่แหละพี่น้อง อัน หัวหน้าเพิ่นก็หัวกะมีมือว่าง มาใจลูกน้องนะคะ3วิกเด้อนี่พี่น้อง3วิกคือ
ผมบ่งงก็ผม
18งาน
มัน
มันมี21
ออกความกันนี่แหละ
มันมี21งานนะคะ3วิกคือ27งาน7งานยก แล้วเฮาก็เลยได้จ่าย6งานนะคะ เราวันนี้รอบนี้ก็รับค่าตัวไป18วัน อ๋อ เพราะมัน6วิกหรือ7วิกแล้วเนี่ยเฮาล่ำมัน เออนี่ของแท้ เออสะบัดบอมมาแต่กวางแต่ไก่คอยว่าเจ้าสิมาก่อนหมูได้ยายจง คอยว่าเจ้าสิมาก่อนหมู
เดินทางมาแล้ว
ล้มรับ
พี่พุ่งเอาอะไรครับไอ้
ล้มลา
เออพระเอกเริ่มทาราปิดวงเลย
ต้องใช้จะกิน
เดี๋ยวเออ
เดี๋ยวคุยซะก่อน
เออ เขาคิ้วเขาคิ้วพระเอกตาวัชราคา มุมห่านพระ
ครบแล้วว่า
เปิดไฟหัวหน้าก่อนแล้วสิบ่เห็นหงใจเงิน
เบิ่งรายละเอียดในกลุ่มไล่เขาก็ไล่ไป
เอา
มีสับสนเพราะว่าไอ้มันโหด
เนี่ยนี่ใส่เกือบกันเลย
เออ ก็ว่าใส่เกือบก้อนแง่เข่าแง่เข่าเขาออกก้อนได้ไหมเออที่ค้านกลมโกกลมกลวย เออเออ ตำรวจชอบขาเข้าไป เออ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 
แต่
เออเมื่อนี้อยาว่าบ่ได้เงินเด้อบัดนี้
11พ่อไป12จอด
อย่าฝ่านับสุดไว้หลายบัดนี้ เออ
ออกเลย
งั้นไปอีกไปเอื้อนกันมาอีกเนี่ย
เอิ้นกันมาอีก มาแม่แน่น
ไม่ใช่ใส่
ใบลอยด้วยนะ
เอา
มันงามมันกับ งามกับเป็นอย่างงามของผู้อื่น
เอาเขาว่ามันงามเลยคือว่าแต่ว่าของไผ่ได้ว่าได้ถามว่า
บ่ได้ว่าอยากได้หรือว่าตี
ว่าได้ว่า คืองามแท้
เริ่มมาว่าสิเก็บเงินก่อนมันบ่เอา
เอามาเอาโลด มาเอาให้มันแล้วบ่ต้องมาเก็บมานั่นดอก
ที่คาดไรไข่ตี
ไปว่าหัวหน้าว่าได้เลย
เดี๋ยววันนี้เขาบอกเขาเอาดิ
เอา
เขาเอาเลยเด้อ
มาแม่ปอน
อืม
คือว่าเขา
<laughs> กินข้าวยิ้มบ่ล่ะ
เกือบ
<laughs> เกือบยิ้ม เออ
มา วีมาเอาเร็ว เมาเงินหน่อยเนี่ย
เงินมาไหล เปิด คือเปะเถอะวะ
เร็วเร็วอยากนอนแล้วเนี่ยนอนแล้ว
นอนแล้วก็ใจดิ
นอนแล้วพอใจ หาเรื่อง
หอดคิวที่ละพันไป ไอ้หอดคิวที่ละพันไป
โอ้ใจจวดๆเลยนะคะ
นี่ วางมันท่านไหนก่อนที่ละตาก็ได้ อันนี้มันกลางไร
สามบิ๊กนะคะ
กลาง
ค่ากำแพงเพื่อนเดี๋ยวนี้
ว่า <laughs> เอา
พงประกาศเอิ้นหมอลำมารับค่าตัวเนี่ยอยากนอนแล้วนอนแล้วบ่ใจ
สู้ๆผู้ใดก็
อันนี้ยังห่างเกิน
เฮ้ยคุณนั่นแหละ
ถือใจ
ยังไผ่
นี่เด้ ไม่อยู่ไกลแท้ วังนี้วังจ่าย เรารักค่าตัว ได้กันทุกคน
ห่วย นี่ยังล่ะอันนายไปเบิ่งแม่ ไฟตินี่ยัง เอานะ ผู้ใดว่าท่านใดออก
ยอกเต้นแน่ ผู้ใดบ้านใด เกมบอล
เกมบอลเกมบอล
หมอนำ
ไอ้ผมมีเวลาถ้าบ่ใจกับบ่แล้ว จนมา3วีคเลยบ่แต่ว่าปกติแล้วหมอลำเฮา4วีคจ่ายเทื่อนึงเดือนแจ็คตะกี้
เอ อ๋อ
ปีปกติแล้ว แต่ว่าปีนี้ไอ้จ่ายทุกวีคแต่วันนี้มันวางหันได้มันยากคืองานมีซุมื้ออยู่หมอลำมันก็ได้ติปได้อิหยังอยู่
อืม หมอลำ
ก็ได้พากันได้เงินก้อนเด้
หมอลำคณะนี้เล่นตัวครับเอิ้นมาเอาเงินบ่ไปมา
โอ้ยเอิ้นเขามาเอาเงินในพง ยัง อะไร
ว่าแต่พ่อโว้ย ตู้เซฟสิปิดเด้
ตู้เซฟสิปิด
เออ
เดี๋ยวหมดเวลาทำการแล้วว่ะ
ไล่กันทุกคนไล่กันทุกคน
เบิกหน่อยตังค์อ่ะ
ไอ้เอาปิดวงทีเดียวเลยบ่ครับ
บ่ได้บ่ได้
บ่มาเอาแปลงมันแล้ว
นาน
บ่ได้ ตอนนี้เงินอัง
บ่รับปากผู้ใดแล้ว
อังบ่
เออ
บ่ไอ้ย่านมันหลง ไอ้
<laughs>
เฮ็ดจังซี่มันดีแล้วมันทุกคนสิได้เช็คได้
เออ
จงบ่ลืมเนาะหัวหน้าเนาะ
ไปฝากเอาไปเอามันซะบัดติเอามาพี่กันอยากได้ปิดวงเสร็จเอามาฝากไว้กับแจ็คกี้ เอาว่าพี่สิเมียนไม่หาย
ปากเสียได้เขาปากเสียแล้วมึงกินดีๆได้ตัวก่อนเด้อ
เออ เออ
กินก่อน
ไอ้บอล
ก็ใช่ เงินแผนกนั่งร้านมาเอาเงินไปอยู่หน้ารถทัวร์เด้อเงินหมดทุกคน
เออถ้าผุดกับไปใจแผนกคอนวอยนะคะ คุณ ได้กันทุกคน
ก็ตุน
นี่แจ็คกี้ รับแล้วก่อนเพื่อนแจ็คกี้รับไปแล้วแล้วก็เชอรี่มารับตามก้นแล้วก็ ใครอีกเนาะพระเอกนะฮะ พระเอกยังมารับต่อพระเอกเต้มารับต่อนะคะ ที่แรกๆต้นคลิปที่บ่ได้รับ
เอาไปหมด ใจจริง
ที่ไม่ได้รับนะคะ คนค่ะเพราะที่ละก่อนแล้วก็มาหับแล้ว ครับผม ครับเป็นอันเจ็ดไปเบิดไป จ้าเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับน้ำมูไปเนี่ย
รับแล้ว
อ๋อรับแล้ว
ขอบคุณครับ
รับก่อนเพื่อนเลย
โอ้เตี๋ยวอ๋อเราเป็นแจ็คกี้รับก่อนหมูมันนี่แหละตายสุวรรณนั้นได้ก่อนหมูตอนนี้
รับก่อนหมู่
ได้ครับ
<laughs> คอยดีใจเบิดวันคอยเป็นคนผู้แรก เต้โอ้ย
ไล่ดู
ไปนอนตอนไหน
ฮะ
นอนตอนไหนเมื่อคืน
นอนตอนไหน
ผู้ใดว่าท่านใดๆเงินหมอลำในเรื่องมาแม่
นอนตอนเช้านี่แหละเมื่อเช้านี่
เอาตอนเช้า
น้องตาย
เออ
จ้ะ
ไอ้ว่าท่านใด
ผู้ใดว่าท่านใด
มีอยู่บ่ผู้ว่าท่านใด
ไปเบิ่งกันนะนี่บอก
มัน
ปรากฏว่า
เบิดเลยเด้
เมื่อแล้วมัน
คันโมดอามแซก
ไอ้หมดล่าง
แสกจังไหนแสกเขาก็รับน้ำแหละต่อย
อ๋อได้บ่ อ๋อ เออแต่ก็เบิดแล้วล่ะ
เมื่อแล้วบ่
เบิดแล้ว
เอาหมอลำเฮากระดาเฮาเพื่อนอันมันเงินมันก็เหลือหลาย
แม่นวัชราดิโมแม่นเอาแล้ว
มาเอาแล้ว
เบิดแล้วคัน
ตานกันจังสั่นเงินมันก็เหลือหลายตัวสั่น
ไม่ได้ไหนขนาด เงินมันเหลือที่จะไหนสัน <laughs> เอาล่วงหน้าได้ป่ะสัน <laughs> เอาล่วงหน้าอีกจัก4 วิกได้บ่จะสิปิดวงในอีก4 วิกอยู่ได้นี่
กิ
<laughs>
นไหนไม่ได้น้ำอายบ่
บ่จ้าไอ้กินเลยจ้าหนูอิ่มละค่ะ ไปละพี่น้องบัดนี้นี่ละเพิ่นแจกนั่นมื้อนี้เป็นวันจ่ายนะคะวันที่18
18งาน
วันที่18ก็ 18 งานพอดี
18 งาน 18งานผู้เดี๋ยวนี้
โอ้แสดงว่าเริ่มจากเข้าไปลงกรุงเทพตอนนี้เนาะ
เอากับเบิ้งโตกับเบิ้งกับเช็คเบิ้งด้วยล่ะ
ป๊าด เขาก็มีสมือมานี่เนาะ
เขากับมีซุมือมีขั้นซุมืออยู่
นั่นแหละครับพี่น้อง ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามากดรับชมค่ะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ